และเราจะไปถามไทยหนึ่งในแกนนำพรรคพลังประชารัฐซึ่งความจริงมันมีเรื่องน่าสนใจก็คือลูกชาย
ค่ะ คุณอธิรัฐใช่ไหมคะ
รัตนเศรษฐ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ลาออก
เป็นยังไง ลาออกจากสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ
อืม
และมีรายงานข่าวว่าจะไปเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเหรอ
อืม
ตามข่าวว่าอย่างนั้นเนี่ยใบลาออก
ค่ะ
คุณอธิรัฐรัตนเศรษฐ์อดีตรัฐมนตรีช่วยนะน้องไบร์ท
ค่ะ
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์
นี่เป็นใบลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐค่ะ
เนี่ย ลงตั้งที่วันที่11ใช่ไหม
11 กันยายน
11 กันยา
ใช่ไหม ใช่ 11 ไหมคะ
อายุนี้สมัยนี้บางทีการเมืองเป็นเรื่องที่เราต้องถาม
ค่ะ
ข้ามไปเลย เป็นประเด็นของลูกแต่ข้ามไปถามคุณพ่อดีกว่า
ค่ะ
คุณวิรัชรัตนเศรษฐ์แกนนำพลังประชารัฐสวัสดีครับคุณวิรัชฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสรยุทธ์น้องไบร์ทครับวิ
ครับ
ค่ะ
ครับ
รัชรัตนเศรษฐ์ครับ
ครับลูกชายมาปรึกษาไหมตกลงหรือว่า จะไปกันทั้งกลุ่มละออกจากพลังประชารัฐเนี่ยฮะ
เมื่อวานตอนผมบอกสัมภาษณ์คุณดนัยเนี่ยตอนเช้าเนี่ย ผมก็ยังบอกว่าผมยังอยู่พรรคพลังประชารัฐพร้อมกับอภิรัตน์
ครับ อืม
แต่พอมาสายนิดนึง
ฮะ
ก็ได้ข่าวว่าเขาไปยื่นใบลาออกแล้ว
ครับ
นะฮะด้วยเหตุผลกลใดเราก็ต้องเคารพสิทธิของเขาเพราะมันเป็นเอกสิทธิ์ของเขาอะ
อืม
อายุขนาดนี้แล้วเป็นรัฐมนตรีแล้วเนี่ย
ครับ
เราจะไปคัดค้านอะไรเขาก็ต้องพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลของเขา
อืม อืม
ส่วนจะไปเป็นเลขาของรัฐมนตรีไหนเนี่ย อันนี้ก็ ผมว่าถ้าเผื่อให้ผมคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นน้องชายของอธิรัตน์มากกว่าคือทวิรัตน์ ชื่อเหมือนกันนะที่เคยเป็นสสมาแล้ว2 สมัย
อ๋อ เป็นน้องชายเขาอีกทีเพราะคุณอธิรัฐเป็นรัฐมนตรีมาแล้วคงจะไม่ลงไปเป็นเลขาอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ
อืม
นั้น แล้วก็ยังไม่
อัน
เลย นะครับ
ฮะ จะแล้วตะกี้ฟังไม่รู้เรื่องยังไงนะครับคุณวิรัชครับ
ก็บอกยังไม่ได้เจอเขาเลยก็
อืม
น่าจะเป็นไปตามที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้
อืม
น่าจะเป็น
อืม ตอนนี้
นะไม่ใช่อธิรัตน์
มีคนคาดการไปหมดแล้วว่ากลุ่มคุณวิรัชซึ่งก็เคยอยู่พลังประชารัฐมาเนี่ยได้ยกพรรคหมายถึงลาออกกันออกจากพลังประชารัฐแล้วตกลงยังไงแน่
คือวันนี้ผมยังอยู่ไม่ได้ลาออก
อืม
ที่เขาลาออกมาก่อนนะที่เพิ่งมาลาออกเมื่อนี้ก็ลาออกมาเป็นเดือนหลายเดือนแล้ว บางคนก็ตอนแรกจะเตรียมพอบางคนก็จะเตรียมลงนายกอบจบางคนก็จะ ผิด
อืม
อันนี้ก็สุดแท้แล้วแต่กันเราก็ไม่ว่า
อืมอืมอืม
นะฮะ
ฮะ
คือลาก่อนบางคนก็อย่างวลัยพรรัตนเศรษฐ์ก็ไปเป็นอาจารย์อยู่มหาวิทยาลัย เอกชนแห่งหนึ่งก็เขาก็ลาออกไปก่อน
ครับ อืม
ออกมาก่อนแล้ว 4-5 เดือนนะเพิ่งมาลาออกเร็วๆนี้ก็มี อธิรัตน์คนเดียว
อืม
ส่วนอื่นก็ลาออกมาก่อน
ครับ
มาหลายเดือน
อืม
ครับ
แปลว่าคนน้องอธิรักษ์เนี่ยคงจะมาถ้ามาเป็นเลขาคงจะเป็นคนน้องส่วนคนพี่ถ้าอดีตรัฐมนตรีอธิรักษ์เนี่ยอาจจะไปลงอบจใช่ไหม
ก็กำลังตัดสินใจกันอยู่
เมื่อวานนี้มีข่าวปล่อยคล้ายๆจะไปลงอบจพรรคสีส้มมันคงไม่ใช่มั้งคุณวิรัช
คือ เราก็ไม่ได้ว่าในกลุ่มของเขาเนี่ยเขาก็มีกลุ่มของเขาเขาพบปะเขาคุยกัน
ครับ
ตอนนี้ คุยอะไรกันได้
ครับ เสียงวิบ
ก็ต้องรออยู่สักพักหนึ่งครับคือยังไงจะแจ้งคุณยุทธก่อนเลยไม่ต้อง
ครับ จริงๆคุณวิรัชมองยังไงกับการที่คุณไพบูลย์นิติตะวันขึ้นมาเป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ
ก็เขามาตามมติก็เคารพมติของพรรคก็เราก็มองที่ ก็ไม่ได้
จริงๆส่วนตัวไม่เห็นด้วยใช่ไหม
คือผมถ้าเราอยู่ในพรรคไหนเนี่ย ถ้าเคารพตามมติพรรคเราก็ต้องทำหน้าที่อ่ะผมก็อยู่พรรคพลังประชารัฐมานี่ก็เปลี่ยนเลขามา 5-6 คนแล้วอ่ะ
ครับ
เราก็อยู่ได้มาตลอด
อืม
ถ้าถามว่ามีปัญหาอะไรกับคุณไพบูลย์ไหมไม่มีปัญหาทำงานร่วมกันมาโดยตลอด
เพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวตอนนี้ยังอยู่
ยังอยู่ครับยังอยู่
แต่เห็น
ยังเป็นสมาชิกธรรมดาอยู่
คุณวิรัชเคยมีบทบาทในช่วงที่ผ่านมาพลังประชารัฐมาหลายยุคหลายสมัยนะ แล้วก็ใกล้ชิดพลเอกประวิตรลุงป้อมมาตลอดในช่วงที่ผ่านมา
ครับ
ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงมาจนถึงขณะนี้เนี่ย จะไปรอดไหมเนี่ยพรรคเนี่ย
คือถ้าจะให้วิเคราะห์หรือวิพากษ์วิจารณ์ในตอนนี้มันอาจจะเร็วเกินไปก็ต้องขอดูการบริหารของชุดใหม่เขาก่อนว่าเขาจะเดินไปลักษณะไหน แต่ก็หมายความว่าวันนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับ ในลักษณะที่ทุกคนก็ต่างมองดูว่าวันเวลานี้จะเป็นตัวกำหนดว่าจะอยู่หรือจะไปกันก็ต้องดูอีกทีหนึ่งตามสถานการณ์ พอคุณสรยุทธ์กับผมนี่ก็เห็นกันมาไม่น้อยกว่า30
คือ
ปีแล้วล่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
เราก็เห็นการเมืองมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
อืม
ผมเองก็เป็นคนหนึ่งอะที่ต้องบอกกันตรงๆคุณสรยุทธ์ก็รู้
อืม
ตั้งแต่ชาติไทยตั้งแต่ชาติไทยพัฒนาตั้งแต่พรรคมวลชนพรรค
อืม อืม
รวมใจไทย
อืม
เยอะจนมาถึงพรรคเพื่อไทยแล้วก็มาพลังประชารัฐมันก็หลายพรรคอ่ะ
อืม อืม ฮะ มันก็ การเมืองมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ครับมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่ก็เราก็ยังยึดหลักยึดมั่นอยู่ว่า จะต้องทำยังไงที่เราจะอยู่กับประชาชนได้
อืมอืม
ส่วนตัวผมเองนี่ผมเรียนตรงๆนะมัน การเมืองมันตั้ง ถ้าเทียบไปแล้วนี่มันตั้ง38 39 ปีแล้วมันก็น่าจะพอแล้วอ่ะ
อืม อืม
ก็ให้เด็กรุ่นใหม่เขาคิดเขาตัดสินใจเขาเอง
อืมอืม แต่ว่าก็ยังรวมกลุ่มกันอยู่นะตระกูลรัตนเศรษฐ์กับเครือข่ายที่โคราชเนี่ย
ก็หลายจังหวัดฮะไม่ใช่เฉพาะแค่โคราชแต่เดียว
อืมอืมอืม
ยังรวมกลุ่มกันอยู่
อ่า แต่ตอนนี้ยังไม่ชัดถึงขนาดว่าจะยกกลุ่มออกนี่ยังไม่ชัดขนาดนั้น
ก็ยังเหลือผมคนเดียวก็ยังถือว่ายังไม่ครบ
คนอื่นเขาไปหมดแล้วนะคุณวิรัช
โอ้ยมันยังมีเวลาอีกเยอะ
ฮะ
ยังมีเวลาอีกเยอะมีเวลาอีกเยอะ
เออ
พระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งก็ยังไม่มีเลย
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเราอยู่เฉยๆไปก่อนก็ได้
ครับ